นางพญาสุมามาน สั่งกักขังพี่ประสาท ล้างหลังวันครับพี่น้องเธอต้องกลายเป็นคนวิกลจริต ชมบทบาท จากน้องปอยครับสำหรับฉากนี้
วันนี้พระเจ้าค่ะ พระองค์ท่าน
ที่นี่นะที่อยู่ของพระเจ้าป้าข้า
ลูก
ที่นี่ เป็นที่กักกันบริเวณ
เฮ้ย
ของเมียวดี
เฮ้ยทำแล้ว
ไม่มีใครรับรู้
รู้แล้ว
กระหม่อมฉันก็ไม่เคยเข้ามาที่นี่นี่เป็นครั้งแรกเลยพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย ทำมันพยาทำความเรื่องนี้ไปบอก
ขอเดชะ
ไปบอกพระเจ้าพยาไปไปแล้ว
พระราชบุตร ตอนนี้ เป็นโอกาสดีแล้วก็บอกว่าเข้าไปข้างในดีกว่าพระเจ้าค่ะ
ได้ไปเลย เจ้าป้า เจ้าป้า
เมียวดี
ใครอะ ใคร
เมียวดี
ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
องค์ราชบุตร ผู้หญิงคนนี้พระเจ้าค่ะ คือพระเจ้าป้าเมียวดีของพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
พระเจ้าป้าเมวดี
เมียวดีเสียสติไปแล้ว ถูกกักกันบริเวณ ถูกพรากลูก กระหม่อมสงสารเมียวดี กระหม่อมดีใจ ที่วันนี้ พระองค์ท่าน จะมาช่วยนางออกจากขุมนรกนี้
เดี๋ยวก่อน ถ้าเจ้าป้าของข้า
เมียวดี
เป็นแบบนี้ ข้าคงช่วยไปตอนนี้ไม่ได้ ถ้าช่วยไปตอนนี้ เห็นทีว่าข้าจะลังกันไปตายซะเปล่า
ถ้าเป็นเช่นนั้น พระองค์ท่าน เอาไปนี้ก็ได้พระเจ้าค่ะ กระหม่อมฉัน
เจ้าป้า
จะพาเมียวดี ไปหลบซ่อนตัว ที่บ้านราชครูตะขยีก่อนถ้ามีโอกาสเหมาะเมื่อไหร่ พวกเรานั้นจะช่วยพาเมียวดีออกจากที่นี่ให้ได้
ถ้าอย่างนั้นข้าจะเดินทางกลับอังวะ
ใครอะ
แล้วไม่นานข้าจะยกกองทัพ มาช่วยเจ้า
ก็หมดจะรอนะพระเจ้าค่ะ
ใครอะ
ก็หมดจะรอพระองค์ท่านกลับมา
ข้าลาก่อน
ใครอะไม่ไป
เมียวดี
ไม่อะไม่
จะต้องไปที่นี่
ไม่
เข้ามาช่วยเจ้า
ใครอะ
เข้ามนทยาไงมนทยามาช่วยเมียวดีแล้ว
วันนี้อะ
ใช่เมียวดี
วันนี้อะ
มนทยาเอง
วันนี้อะ
เมียวดีต้องรีบไปก่อนไป
อย่าไปไหน
มนทยาจะพาเมียวดีไปหาลูกไง
หาลูก
ลูกใช่ไปหาลูก
หาลูก
ไปไปเร็ว
ไป
ไปรีบไปเร็ว
หาลูก
เมียวดี
ไปหาลูก
รีบจากที่ก่อน
ค่ะ
ไปเร็ว
ลูก
รีบหนีก่อนเร็วไปไปหาลูกไป เมียวดี มันมีเรื่องราวเกิดขึ้น นางพญาสุมามาน ออกประพาสป่า ไปพบผู้ชายคนหนึ่ง
มานี่ลูก
นอนสลบอยู่กลางป่า
เมียวดีเชื่อพ่อสิ
เลือดอาบตัว มีแผลชะกันเต็มไปหมด นางพญาเห็นหน้าชายผู้นั้น เกิดหลงรัก สั่งให้เมียวดีกับกระหม่อมฉัน นำร่างกลับมา รักษาให้หายเป็นปกติให้ได้ เมียวดี เป็นคนรักษาชายผู้นั้น จนหาย เป็นปกติ ด้วยความใกล้ชิด หญิงกับชายเป็นของธรรมดา องค์ราชบุตรปินทาเล ก็คือชายผู้นั้น แอบรักใคร่ได้เสีย กับ นางสนมคู่พระทัยของเสด็จแม่พระองค์ท่าน นั่นคือเมียวดี ทั้งสอง มีลูกด้วยกัน เมียวดีตั้งท้อง
นี่ลูกลูก
นางพญาสุมามาน เมื่อรู้เหตุการณ์ทั้งหมด ว่าเมียวดี แอบรักรบได้เสีย กับชายที่พระองค์รัก และปรารถนาจะเป็นคู่ครองด้วยนั่นคือปินทาเล นางพญาสุมามานโกรธ สั่งจับตายปินทาเล องค์ปินทาเล ได้ถูกปิ่นอาบยาพิษของนางพญาสุมามาน ปักเข้าที่คอ ตอนนี้พระองค์ท่านสิ้นพระชนชีพไปแล้ว เหลือแต่ หญิงที่ชื่อเมียวดี ที่อุ้มท้อง นางพญาสุมามาน ได้ตรัสสั่งเอาไว้ ถ้าเมียวดีคลอดลูกเป็นหญิง จะฆ่าทิ้งทั้งแม่ทั้งลูก โอ๊ย โอ๊ย
ท่านครู
ฉันโอ๊ย โอ๊ย
ท่านเป็นอะไร
ท่านครู ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพุทธเจ้าค่ะ
เกิดอะไรขึ้นท่านเป็นอะไร
โอ้ยทะเล
ท่านครู
ถ้าคลอดลูกเป็นหญิง นางพญาสุมามานจะฆ่าทิ้งทั้งแม่ทั้งลูก
ท่านไหวหรือเปล่าเนี่ย
แต่ถ้าเป็นชาย นางจะชุบเลี้ยง เด็กคนนั้นเอาไว้ ให้เป็นลูก ของนางพญาสุมามาน แต่บุญของเมียวดียังดี ยังมีบุญเหลืออยู่ คลอดลูกมาเป็นชาย นางพญาสุมามาน กักกันบริเวณเมียวดี จนตอนนี้ นางวิกลจริตเป็นคนบ้าไปแล้ว ส่วนเด็กคนนั้น โอ้ย นางพญาสุมามาน ชุบเลี้ยง เอาไว้เป็นราชบุตร
ท่านจะ
และเป็นลูกในไส้
ท่านเป็นอะไรท่านจะไม่ไหวแล้ว
เด็กคนนั้นก็ไม่ใช่ใคร ก็คือองค์ราชบุตรทางเกิงบุญนี่แหละพุทธเจ้าค่ะแล้วนั่น ก็คือแม่ของพระองค์ท่านนั่นคือเมียวดี
เมียวดี
โอ้ โอ้ย
ไม่ไหวลูก
ท่านลุงลูก
ราชวงศ์กำลังรู้ความจริง จากคน
เสียไปอ่ะ
และ
โอ้ย
นี่ความจริงทั้งหมดกันในผู้นี้
ท่านไหวหรือไม่
ลูกเจ้า
คือแม่
เป็นอะไร
ประกาศสิทธิ์
เป็นอะไร
สุมามาน มันมาถึงการ
ไม่ใช่
เวลาโอ้ย
ท่านจะไม่ไหวแล้วนะ ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
ใครอ่ะ
ลูกเอง
ท่านไหวหรือไม่เนี่ย
ลูกเองท่านแม่
แม่เจ้าไงลูก
อุ้ย
ลูก
ท่าน
ลูก
เออท่านครู
ท่านเป็นอะไรเนี่ย
ท่านครู ทำไมเป็นแบบนี้ ท่านเป็นอะไรท่านครู ที่ผมพูดเป็นความจริงทั้งหมด นางเคยกล่าว
ท่าน
เล่าวาจา
มีลูก
เหมือนนางข้า ทางอ้อม
โอ้ย ท่านจะไม่ไหวแล้วนะ
มาทำความดี ถึงที่หมาย ถึงตัว จะตาย ก็ยอม
ข้าขอบใจท่านมากนะ
เจ้าเจอลูกแล้วนะ
อ๋อ
เมื่อรู้ ใครผิด ใครผ่าน
มีนางพญาสุมามานคนเดียว
แม่สุมามาน หัวหมอ ผู้ให้กำเนิดเกิดก่อ เราจะไม่ขอ อ้อมค้อม
ไม่เป็นไร
ท่านครู เมื่อความจริง ทุกสิ่งกระจ่าง ใครฆ่าคนอย่างเลือดเย็น ครอบครัวกระสัน สร้างเส้น เราคิดสร้างเวร ทางอ้อม
เจ้าจงใจเย็น ตาเห็นใจ
ท่านครู
อย่าทำสิ่งใด หุนหัน
ท่านครู จะให้ใจเย็นอีกเหรอ
พระนางพญาสุมามาน เขาเคยเลี้ยงหลานอย่างถนอม เจ้าจงกลับวัง อังวัง
ท่านครูจักรยี
เจ้าจงเลิกรักเรื่องนี้ จงฟัง คำตา ตักขยี จงฟังคำที่ หวานร้อง
อย่าฟังคำใคร ตามใจตัว นางพญานี่มันชั่ว ขุนเฉียว ฟังคำเอาไว้ อย่าได้รถเลี้ยว ฟังข้า